มาช่วยไม่จับไม่ต้อง
โอ้ ไม่จำเป็นต้องจับหรอกครับ นั่นน่ะมันอยู่อยู่ อ่ะ เทเลย เออ เห็นไหม แม่ตั้งไว้อยู่อยู่ครับ <laughs> มันคืออะไร เอา เทคืน เอา เอา เอาอีก เออ สายขุด ขุด สายขุดแมคโคร ขุดจนทรายหญ้าหนีออกจากหน้าบ้านหมดแล้ว <laughs> ขุดอย่างเดียว กลับบ้านอาบน้ำบ่ครับ ว่าอาบน้ำอีกแล้ว ไม่ค่ำไม่อาบเนาะ ไม่ค่ำไม่กลับ ไม่ค่ำไม่อาบน้ำ เล่นจนค่ำทุกวัน สนุกไหม โน โอ้ย โอ้ <laughs> เหม็นบ่ <laughs> เหม็นครับ เอ้ย ตัง <laughs> ไปไสอ่ะ หืม มานี่แล้ว เออ ลงมาแล้ว ลงมาครับ ลงดีๆ ลงดีๆ ค่อยๆ ลง ค่อยๆ ลง ฝากกดไลค์ ฝากกดไลค์ติดตามด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ ฝากติดตามด้วยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ